วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีได้รายงานว่า ณ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ นายณรงค์ พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานี และพันตำรวจเอกชวนชัยชนะบัว พนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ สภ.เมืองอุดรธานีได้ร่วมกันแถลงข่าวในการจัดงานเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานีครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี โดยมีประชาชนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเข้าร่วมงานในครั้งนี้ นายณรงค์ พลละเอียดได้เปิดเผยว่า โครงการเฉลิมฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานีครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี จังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกับเทศบาลอุดรธานีในการจัดงานเฉลิมฉลองวันที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานีครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้ประชาชนชาวอุดรธานีรู้สึกรักและภูมิใจในบ้านเกิด สร้างความสมัครสมานสามัคคีปรองดองกัน รวมถึงระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งจังหวัดอุดรธานี อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม ไว้ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง โดยงานครั้งนี้มีกำหนดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีกิจกรรมซึ่งถือปฏิบัติต่อเนื่องมาทุกปีคือการรำบวงสรวงสดุดีที่อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมทั้งทำบุญตักบาตร พิธีสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมือง และการรำบวงสรวง ซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาร่วมในงานไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลองสมโภชซึ่งจะจัดขึ้นที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจะเป็นการแสดงคุณพระช่วยออเคสตราแบบเต็มวง ยิ่งใหญ่อลังการ ส่วนในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการแสดงพลุไฟใต้แสงจันทรา ซึ่งปีนี้มีพลุจำนวนมากกว่าปีที่แล้ว และมีรูปแบบสวยงามตระการตา อีกทั้งยังจัดการแสดงมีน้ำพุระบำพร้อมระบบแสง สีเสียงมาเสริมให้ความตื่นตาตื่นใจ นายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณได้กล่าวว่าได้มีการบันทึกภาพการรำบวงสรวงในสมุดบันทึกสถิติของ Guinness Book World Record จำนวนผู้รำ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งได้ผ่านหลักเกณฑ์ในปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการรำต่อเนื่องจากการรำบวงสรวงของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถือว่าเป็นเรื่องมงคลของผู้รำ โดยทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าในการรำปีแรกและมีการรำปีที่สองและบางคนก็ยังรำเป็นปีที่สามหรือรำเกือบทุกปี เพราะความเชื่อของทุกคนนอกจากเป็นการเฉลิมฉลองแล้ว ยังเป็นการต่อยอดของผู้รำด้วย ในการเสริมความเป็นมงคลให้กับตัวผู้รำเอง ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัด สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่ง และยังเป็นการสร้างความปรองดองของคนในจังหวัดอุดรธานี จนเกิดเป็นวัฒนธรรม แล้วกลายเป็นมรดกของวัฒนธรรมอันดีงามอีกต่อไป